เปิดเด็กอย่างเนี้ย
อืม
จะทำได้ไหมจะสอนได้ไหม
อ๋อ
เราก็บอกว่า ได้ค่ะ เปิดเป็นแห่งแรกในจังหวัดนนท์เลยนะเขาว่างี้ที่วัดบุรีเนี่ย
อ่า อ๋อ
เปิดที่วัดบุรีเนี่ย สอนครั้งแรกรอยเด็ก6 ขวบเนี่ย เขาเรียกไปศาลากลางเสร็จแล้วเป็นนายว่าโอเคเราก็ เปิดรับกลับไปบ้านพี่เนี่ยพี่คนโตเพื่อนพี่เบิ้ม เขาถาม เขาเรียกไปทำไมวะ บอกเขาถามว่าเขาจะเปิดเด็ก6 ขวบเนี่ย อนุบาลแห่งแรกในจังหวัดนนท์เนี่ย จะสอนได้ไหม เองตอบเขาว่าไง บอกว่าได้ตายห่าแล้วว่า <laughs> ตีลูกเขาเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตแล้วเนี่ยบอกอ้าว ฉันจะไปตีลูกเขาทำไมเล่า น้องนี่ก็เลี้ยงมาตั้งกี่คนกับพี่น้องมัน8 คนเนี่ยเราคนที่สี่เราก็เลี้ยงน้องสี่คน3 คน4
อืม
คน
สี่คนยังเลี้ยงได้เลยใช่ไหม
เออ ก็น้องนี่ก็เลี้ยงมาทุกคนเตงมาทุกคน
อืม
บอกเดี๋ยวเกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจะไปตีไปเจอลูกตา โอ้ยไม่น่าหรอกเด็กๆมันก็น่ารักตามภาษาของมันแหละ
อืม อืม
บอกเออจำเอาไว้แล้วกัน เป็นเรื่องเป็นราวชนะใครเขาไม่อยากให้ใครไปทำร้ายลูกเขา ปรากฏเปิดครั้งแรก ปีแรกครั้งแรก20 คน
อืม
ไม่ใช่น้อยนะ20 คนเนี่ย
อืม
ก็รุ่นตุ้ยอ่ะตุ้ยอ่ะจำไหมตุ้ยจำได้ไหม
อืม
ลูกพี่อางเขาหน้าโรงเรียนอ่ะตุ้ยอ่ะ
อืม
นั่นแหละน่ารักจะตายไป ตอนนั้น2 คน เสร็จแล้ว พอเช้าขึ้นผู้ปกครองก็ เอามาส่งแต่บางคนส่งแล้วก็ต้องไปทำงานก็ไปคนไหนไม่ไปทำงานก็รอจนกว่า โรงเรียนจะเข้าอยากจะดูว่ามันมีเด็กเยอะแค่ไหนส่วนหลวงปู่โรงเรียนเข้าให้ลูกศิษย์เข็นรถมาหลวงปู่ก็นั่งรถมาเกาะข้างฝา ห้อง เงยน้ำลายไหลจืดจืดดูเด็ก คงเป็นห่วงว่าครูจะไปตีเด็กลูกเต้าเขาน่ากลัว ไปเลย
เอาสมัยก่อนไม่มีโรงเรียนอนุบาลเหรอแม่
ไอ้มีแม่เปิดเป็นแห่งแรกจังหวัดนนท์จังหวัดบุรีเนี่ยจะบอกให้
เหรอ อ๋อ
อืม
อ๋อคือเขาก็ไปเข้าปหนึ่งเลยใช่ไหมตอน8 ขวบใช่ไหม
สมัยนั้นเรียกป
เออเด็ก
ใช่ไหม
หนึ่งเปล่า
เกณฑ์เด็กเกณฑ์ไง
อ่าเข้าเกณฑ์เลยเรียกเข้าเกณฑ์
ไม่ ไม่มีไอ้เด็ก ก่อนเรียนอย่างนี้
ไม่มีเด็กเล็กไม่มีเด็กเล็ก
ไม่มีเรียกว่าแม่ทำประวัติการเลยจังหวัดโรงเรียนวัดบุรีจังหวัดนนท์
อืม
แล้วที่อื่นก็เลยเริ่ม ทำตามกัน
อืมนี่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศเลยนะเนี่ยี
ม เจ้าหน้าที่ อาทิตย์หนึ่งส่วนใหญ่จะมีมากันคนสองคนมาดูมาสังเกตการณ์ เขาคงเป็นห่วงหรือไงว่าจะไปทำร้ายลูกเต้าเขามั่งหรือเปล่าอะไรแบบนั้น ส่วนหลวงปู่เดี๋ยวพอสายสายหน่อย4 โมงกว่าๆเรียบร้อยแล้ว ไอ้ลูกศิษย์ก็เข็นรถมาเกาะน้ำลายไหลจืดจืดดู
ทำไมหลวงปู่น้ำลายไหลอ่ะ
ฮะ
หลวงปู่เขาป่วยเหรอ
หลวงปู่แก่แล้วนี่
อ่า
เหนื่อย
ท่านอย่างนั้นน้ำลายจะไหลย้อย มาจะเงอ
หลวงปู่ที่เป็นรูปปั้นเหรอแม่
หลวงปู่จริงๆหลวงปู่ที่รูปปั้นน่ะหลวงปู่ชื่อหลวงปู่เผือก
หลวงปู่เผือกอืม
มีรูปปั้นหลวงปู่เผือกใช่ไหม
อืมอืม
นั่นแหละ แม่เห็นตัวจริงมาแล้ว อายุมาก
อืม
แม่มายืนเกาะน้ำลายไหลหยด <laughs> เขามาเราก็กลัว ต้องทำนั่งก็ไม่ได้ยืนอยู่ได้เลยต้องค่อยๆย่องเดินเดินดูเด็กเดี๋ยวหลวงปู่ว่าไอ้มีขี้เกียจด้วยเนี่ยมาสอนเด็กมานั่งดูนอนดูอะไร แล้วก็ไปมาดูสังเกตอยู่2-3 อาทิตย์แล้วก็ต่อจากนั้นก็ไม่มาแปลว่าสอนลูกก็ได้แล้ว
อืม
หลวงปู่เผือก